โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด By พี่หล่อฟันธง ก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่หล่อก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่หล่อฟันธงกันด้วยนะครับ เรามาดูฟุตบอลนะครับ ห้า คู่นะครับที่พี่หล่อคัดเลือกมานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ เป็นการพบกันระหว่างยาโลนะครับพบกับอินเวสนะครับ คู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นบอลฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับ เช่นเดียวกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างไซนาโจเอนะครับพบกับกันนิตันเฮลซิงกินะครับ คู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาสองทุ่มนะครับ คู่ต่อไปคู่ที่สามนะครับเป็นบอลเกาหลีดิวิชั่นหนึ่งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี ไอ พี นะครับที่อยู่ในกลุ่มของพี่หล่อฟันธงนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี โซลนะครับพบกับวุนซานฮุนไดนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาห้าโมงเย็นนะครับและคู่ต่อไปนะครับเป็นบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นการพบกันระหว่างฮามาบี้นะครับพบกับบอมมาปอตคาน่านะครับคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับและคู่สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับคู่ที่ห้านะครับเป็นบอลสวีเดนออสเวนคานเช่นเดียวกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างฮัมสตัดพบกับฮักเคนนะครับคู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับและนี่ก็คือโปรแกรมนะครับฟุตบอลห้าคู่นะครับประจำวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่พี่หล่อเลือกมาให้ดูกันนะครับหากผู้ชมท่านใดนะครับชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลของพี่หล่อฟันธงนะครับบอลสเต็ปบอล วี ไอ พี หรือการวิเคราะห์บอลครับสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับและในกลุ่มของพี่หล่อนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์ครับแล้วก็ยังมีของรางวัลแจกอีกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์คู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับกติกาง่ายๆนะครับเพียงคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ส่งคำตอบนะครับได้ที่ ไลน์ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับเน้นย้ำครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจเข้าร่วมทายสกอร์ผลบอลคู่ วี ไอ พี นะครับได้ที่บ้านเขียวของพี่หล่อฟันธงได้เลยนะครับและก็ยินดีกับผู้ที่ทายสกอร์ถูกกันด้วยนะครับของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสามารถนะครับทักบ้านเขียวของพี่หลอเพื่อรับรางวัลได้เลยนะครับหรือท่านใดนะครับที่อยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับของพี่หลอฟันธงนะครับก็สามารถดูได้ในช่อง playlist ทีเด็ดบอลของพี่หลอฟันธงได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับพี่หลอก็ขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกราบสวีดัสสวัสดีครับ